ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ ไม่ต้องกลัวนรก ไม่ต้องห่วงสวรรค์ สวัสดีครับทุกคน ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า กลัวนรก หวังสวรรค์มาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นคำสอนของผู้ใหญ่ วัดวา หรือแม้แต่เรื่องเล่าต่างๆ ที่มักจะพูดถึงผลของการทำดีและทำชั่วว่าอย่างหนึ่ง จะพาไปสวรรค์ อีกอย่างจะพาไปนรก แต่เคยลองหยุดคิดกันไหมครับว่า แท้จริงแล้วทำไมเราต้องกลัวนรกทำไมเราต้องหวังจะไปสวรรค์ เรากำลังทำดี เพราะหวังผลลัพธ์บางอย่างอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมอยากจะชวนให้ลองมองในมุมใหม่ครับ มุมที่ว่า ถ้าเราเข้าใจชีวิต เข้าใจการกระทำของเราอย่างแท้จริง เราจะไม่ต้องกลัวนรก และไม่ต้องห่วงสวรรค์อีกเลย เรามาเริ่มกันที่คำว่า กลัวนรกก่อนเลยครับ หลายคนอาจจะมีภาพในหัวว่า นรกคือที่ที่เต็มไปด้วยไฟ มีการทรมาน มีสิ่งน่ากลัวมากมาย แล้วเราก็ถูกสอนว่า ถ้าทำผิด ทำบาป จะต้องตกนรกแน่นอน ความกลัวตรงนี้แหละครับ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า การทำดีเป็นเรื่องน่ากดดัน เราไม่ได้ทำดี เพราะเข้าใจว่า สิ่งนั้นคือความงามงามในใจ แต่ทำดีเพราะกลัว กลัวจะถูกลงโทษ ในอีกมุมหนึ่ง บางคนหวังจะไปสวรรค์ อยากได้สิ่งตอบแทนที่เป็นความสุข อยากได้ชีวิตที่สมบูรณ์หลังจากตาย บางคนอาจภาวนา ขอพร ทำบุญมากมายเพื่อหวังจะได้ขึ้นสวรรค์ ตรงนี้ก็คล้ายกันครับ เมื่อเราหวังมาก เราก็เกิดความยึดมั่น เราไม่ได้ทำดี เพราะมันดี แต่ทำดีเพราะต้องการรางวัล ทั้งความกลัวนรก และความหวังสวรรค์ ล้วนเป็นภาระในใจที่ทำให้เราดำเนินชีวิต อย่างไม่เป็นอิสระ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ ผมอยากจะชวนให้เริ่มจากสิ่งง่ายๆครับ คือกลับมาดูที่จิตใจของตัวเอง ถ้าเราทำดีแล้วใจเราสงบ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วใจเราร้อนรุ่ม นั่นแหละ คือการรับผลทันที ไม่ต้องรอให้ตายก่อน นรกและสวรรค์จริงๆ มันอยู่ที่ใจเราทุกขณะนี่แหละครับ คนที่อิจฉา โกรธ เกลียดทุกวัน ถึงจะอยู่บ้านสวย รถหรู ชีวิตภายนอกดูดี แต่ใจกลับร้อนรุ่ม เหมือนอยู่ในนรก ในทางกลับกัน บางคนมีชีวิตธรรมดา ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่มีใจที่สงบ ไม่เบียดเบียนใคร รู้จักพอ ใจเขาเบาสบายเหมือนอยู่ในสวรรค์ ดังนั้น เราไม่จำเป็นต้องกลัวนรก หรือหวังสวรรค์อีกต่อไป เพราะถ้าเรารู้จักใจตัวเองดีพอ เข้าใจความคิด ความรู้สึกการกระทำของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา เราจะรู้เลยว่า สิ่งที่เราทำมันสร้างผลลัพธ์ยังไงกับใจเรา เราอาจไม่ต้องรอผลในชาติหน้า ไม่ต้องรอกรรมจะลงโทษ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่นี่ เดี๋ยวนี้ หากทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วใจเรารู้สึกแย่ ก็ให้ถือว่านั่น คือนรก หากทำสิ่งที่ดี แล้วใจเรารู้สึกเบาสบาย ก็ให้รู้ว่านั่นคือสวรรค์ ใจของเรานี่แหละ เป็นศาล เป็นผู้พิพากษา เป็นสถานที่รับผล เพราะฉะนั้น อย่าทำดีเพราะกลัว และอย่าทำดีเพราะหวังสิ่งตอบแทน ให้เราทำดีเพราะใจอยากดี ให้เราพูดดี เพราะอยากให้โลกนี้น่าอยู่ ให้เราคิดดี เพราะมันทำให้ใจเรานุ่มนวลขึ้น เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้จนเป็นธรรมชาติของใจ ไม่ต้องมีใครมาคอยเตือน ไม่ต้องมีรางวัลมาล่อ เราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง ลองสังเกตง่ายๆเวลาเราพูดจาดีๆกับใครสักคน หรือช่วยเหลือใครโดยไม่หวังผล หลังจากนั้นใจเรารู้สึกยังไงครับ มันจะอิ่ม มันจะเบา มันจะสบายใจ ตรงนั้นแหละครับ คือคำตอบ แต่ถ้าเราทำดีเพื่อหวังให้ใครชม เพื่อให้ได้บุญ เพื่อแลกอะไรบางอย่าง เราจะรู้สึกว่าต้องรอ ต้องลุ้น ต้องคาดหวัง และความรู้สึกแบบนั้น มันไม่เบา มันไม่สบายเลยใช่ไหมครับ คนเราทำอะไรจากใจบริสุทธิ์ กับทำจากความกลัว หรือความโลภ มันให้ผลที่ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ ใจที่เป็นอิสระจากความกลัว ใจที่ไม่ยึดติดกับรางวัล คือใจที่เบาสบายที่สุด เราไม่ต้องการไปที่ไหนเลยครับ ขอแค่ใจเราสบาย อยู่ตรงนี้แหละดีที่สุด ไม่ต้องหนีนรก ไม่ต้องไขว่คว้าสวรรค์ แค่รู้ว่าแต่ละวัน เรามีสติ รู้ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร พูดอะไรอยู่ แค่นั้นเองครับ ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องพยายามมากเกินไป และเมื่อเราทำสิ่งดีโดยไม่ต้องการอะไรตอบแทน เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง บางคนอาจจะถามว่า แล้วอย่างนี้จะไม่มีแรงบันดาลใจในการทำความดีหรอครับ เปล่าครับ ตรงกันข้ามเลย เมื่อเราทำดีเพราะความเข้าใจ มันจะกลายเป็นแรงจากภายใน เป็นพลังที่ไม่ต้องมีใครคอยกระตุ้น เราจะอยากพูดดี ทำดี คิดดี เพราะมันทำให้ใจเราเบาสบาย มันคือแรงขับจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัว ลองดูครับ ลองสังเกตตัวเองในแต่ละวัน ว่าเรากำลังทำสิ่งต่างๆ เพราะอะไร ถ้าเราพบว่าเราทำบางอย่างเพราะกลัวผลลัพธ์ หรือหวังจะได้อะไรตอบแทน ลองปรับที่มุมมองดูครับ แทนที่จะมองว่าเราต้องได้อะไร ให้มองว่าเราเป็นอะไรขณะกำลังทำสิ่งนั้น ถ้าเราช่วยใครแล้วใจเราเป็นสุข แค่นั้นก็คุ้มค่าแล้ว ไม่ต้องไปมองว่า เขาจะตอบแทนเรายังไง หรือใครจะเห็นในสิ่งที่เราทำ เมื่อใดเราทำอะไรโดยไม่ต้องการให้ใครเห็น นั่นแหละครับ คือการทำอย่างแท้จริง และนั่นคือทางที่พาเราไปสู่ความสบายใจที่มั่นคง ขอให้ทุกคนลองใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจมากขึ้น ทำสิ่งต่างๆอย่างมีสติ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกลัว ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน แล้วเราจะเห็นเลยครับว่า สวรรค์นรกไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือใฝ่หาอีกต่อไป เพราะใจที่เข้าใจ ก็คือที่สุดแล้ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนที่คุณรัก ได้รับสิ่งดีๆไปด้วยกันนะครับ และถ้าอยากฟังเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็กดติดตามไว้ได้เลยครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวันนี้ ขอให้ใจของคุณเบาสบาย ไม่ต้องห่วงนรก ไม่ต้องกลัวสวรรค์อีกต่อไป